มันมึงกันจะบ่หลม
สวัสดีครับพี่น้อง มาใส่อีจูนะครับ
นี่
หมองเก้าที่มาใส่เบ็ดนะครับ
ว่าใครว่านั่นก็บ่ออกดอกดันกันเลยก็ไม่ออกเอายาพัดเอา
มากับนักคมมือเก่าครับวันนี้อีจูสิบหลังนะครับ อีจูสั่งมาจาก ใน ในเพจเขานะครับ สั่งมาจาก ทางอินเทอร์เน็ต
เอาฟังมึงก่อน เหมือนคนไทยมึง จิ้มดินไม้ขึ้นเลย
เอานะคมจีใส่ให้เบิ้งนะครับ
จิ้มดินไม้ขึ้น อืมเอาดินไม้ขึ้นมันสิหอม
นี่ครับอีจู <laughs> บ่เคยได้พี่น้องบ่เคย บ่เคยอยู่แต่โดนแล้วล่ะ
นี่เด้อเนี่ย
แต่โดนแล้วนี่ครับเมีย
ใส่เข้าไปปุ๊บ
นี่
อืมเนี่ยนี่เอาขี้ดินเด้อ
เอาขี้ดินมาทางาพร้อมครับนี่
อืมเดี๋ยวมาตั้งหาก อืมขี้ดินท่างาเด้อ คนว่าท่าบ่เขา
เอาขี้ดินที่ว่ามักมัก
มักหัวเฉลี่ย
หอยเชอรี่มักขี้กระเดียนนะครับซับเนาโอ้หมิ่น หมิ่นคัก ถือ ถือใจมันคักแล้วถือใจปลาไหลคักแล้วนี่
อันนี้ก็มักคือกันแต่ว่ากินบ่ได้หรอก น้ำแกงล้าง ล้างมือออก
คือคือทรงตื่นแท้ล่ะ
อืมใส่สำนีแหละเขาบ่ใส่ดึกหรอก
เมียนบ่
อืมเดี๋ยวค่อยหาหมองวิธีหาไม่เอา นี่มากต้องลึกก็ได้
ผมเห็นเขาใส่โผล่ขึ้นมาพอรอหน่อยเดียวเด้
เดี๋ยวค่อยหาหมองลึกใส่ ใส่หมองเดือหมองเตือนใส่หาไงวะ โหจักใส่หา ใส่หาก่อน อ้าว
อ๋อครับพี่น้องอี
หลังแรก
อีจูสิบหลังนะครับ จูสิบหลัง พวกไปทางคุณบ่ นะครับพี่น้อง หลังแหลกผ่านไป สิบหลังดอกพี่น้องใส่แป๊บเดียวดอก ฝนก็ที่ตกว่าฝน เอาครับหลังที่สองครับเนื้อนาคมเพิ่นที่โชว์ฝีมือให้เบิ่ง โอ้หอยเสียนทางใดมาใส่ปลาไหลเนาะนี่เนาะ
ที่ดินไม้ขึ้นหมดเลยกันใส่เกลือใส่ร่อนนี่กันใส่ใส่ดินไม้หมด
มึงเด้อพี่น้องจักคนนี้ถือบ่ถือเด้อ
นะ
เอา ลองเบิ้งมัน นี่ใส่เหยื่อลงไป
นั่นแหละก็บ่ออก เฮ็ดไหนก็บ่ออกหรอก
บออกดอกมันห่างสั้นขึ้นบ่ได้ดอกสูงกว่านั้น เนาะ มีแนวให้มันเกี่ยวเนาะ มันจะขึ้นมาได้ยังไง
เอายกเป็นเด็ดขาดยกต่อสิเดียวคันยกเราขึ้นหมดได้ล่างง่ายได้เลย
นั่นแหละ
คันยกเราขึ้นหมดทิศยก
เดี๋ยวรุ่นกันย้ำเช้าทีเดียวนะครับย้ำคืนบ่ได้มาเบิ่งบ่ได้มายกนะครับ
ถ้าใส่แล้วก็ยกบ่ได้
เออสำนันมีพอดีไหม
เอาก็ทดลองหาใช่ไหม
เออสำนันพอดีเลย
ทดลองเฮ็ดหา
มันหยาถมไว้น้ำในนะผม
นี่แหละหญ้าเขาจุกง่าไว้เด้
อืม
เขาจุกเงี้ยไว้หญ้าเขาต้องจุกไว้ เดี๋ยวทำมันสิลอย เอา หลังที่สอง
อ่าครับพี่น้องหลังที่สองแล้วเอาเหลือแปดหลังแล้วอ๋อ
เข้าใจดอกมันขึ้นไปที่เลย
นี่ไปพูดเลยบ่
หมองไม่กินดีๆ
ข้างในนี่กินดีนะครับ
หมองไม่กินไม่อยู่หมองไม่กินไม่อยู่นี่
เอาครับพี่น้อง
ใส่ใส่คือกันบ่ได้ดอก สู้ มันก็คือเดี๋ยว
เอาหมองนี้ละแม่นบ่ หมองดึงบ่อยู่นะ
อืมนี่แหละมันกินไม่อยู่
เอาให้แบบว่าพอดีคอคอมันพอดีมันคือซ้ำหลังมันหันนะที่นะผม
อืมกันนี่แหละ
ตอนมาใส่บิดรอบนั้น
ถ้าใส่เบ็ดถ่ายทำได้จังซี่นะกินทุกหลังเด้ ใช่บ่
บ่อยู่กับหลายสายนะครับ
บ่ใส่เบ็ดถ่ายให้ได้จังซี่ จะมันสิเมื่อยหน่อยเด้
เมื่อยเดี๋ยวก็จะได้แต่ละหลังเนาะ
โอ้
อีจูก็สิบอันหนึงเนาะเบ็ดก็ตั้งหกสิบเนาะห้าสิบหกสิบเนาะ
โอ้
ผู้ใดมา
กระลกเมื่อกี้เขาใส่เงี้ยไปใส่แล้วนะ เมื่อกี้ใส่แล้วนะเงี้ย
อันไหน
เมื่อกี้นี่ ใส่เงี้ยในยัง
ใส่แล้ว หลังมาหันนะใส่แล้วมันคือลืมง่ายแท้เลยเนี่ย
สร้างสิ
อืม เอาทางาพร้อมนะครับ
ปกติปกติเขาใส่ไม้อันเนี่ย มันบ่สะใจ มือล่าง น้ำ เดี๋ยวเปิดทางมันเข้าก่อน เดี๋ยวจะใส่กบให้มั่งบันเนี่ยจักหน่อย นี่แหละ จุกเสีย
เอา ได้ลุ้นกันมืออื่นเศร้าแล้วครับพี่น้อง อืม
อย่าผมไป
บ่ได้ถมข้างๆมันนำบ่
อืมเลยผมปวดได้ มันทีละ ไป
นะครับพี่น้องสามหลังแล้ว เหลือเจ็ดอัน เราจะไปใส่ทั้งพุ่นอีกสามครับ เป็นไง อีกหลังหนึ่งบ่ อีกหลังหนึ่งเนาะ
ใช้ที่หาที่
มันอยากนิดหน่อยหน่อยหนึงเนาะครับผมเนาะ
เด็กน้อยตั้งหลังไงก็นี่มันน้อยโพด ที่เขามันก็เขาน้อยตัว ตีน้ำกัน ที่น้อยโพด
ไปครับน้องหู เมียไหม เหม็นถือใจปลาไหลคักแล้วมัน
หอยจะดีมัดเนาะ
ขวัญใหม่บ่
อืมอันนี้ได้ละ
โอ้พอดีเลยแล้วนั่นนะ
กวดพื้นได้เลย
อืม
กวดพื้นใส่เลย
ว้าวสุดๆ พระเจ้าเพิ่นว่า มันน้อยโพดว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นบอกมานะ
มันน้อยมันน้อยช่วงให้มัน
อ่า เพิ่นว่ามันเข้าแล้วมันสิถอยว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นร้องแล้วว่าซั่น
ยานมันถอย
อืมมันถอย
แต่ว่างานนี่ถอยงานคือดอกง่ามันสิดันเดี๋ยวมันเข้าไปแล้วมันจุกนะ
เอาซื้อมาแล้วซื้อมาแล้วก็ต้องใส่ลองเบิ่ง
เออใส่ร่องเมืองถ้ามันถ้ามันพอท่าก็จ้างหลังไง
เออ ถ้ามันนั่นก็เดี๋ยวที่สั่งอีกอยู่คือเก่านั่นล่ะ
มันหนักน้อยอยู่
อุปกรณ์หากิน
แต่ว่าลงเดียวบ่ต้องยกยกบ่ได้ยกคือหลังง่าเลย
อืม
อืมทำนี่แหละนี่ใส่แบบนี้แหละ
โอ้ยพอดีเลยเนี่ยนะ มีของทับบ่
พอทับบ่ได้เดี๋ยวมันลอย
นั่นเด้ ลองหาแนวทับนี่นะผม โอ้เกี่ยวก็บ่ได้เอามาเนาะ
พอทับแล้วมันลอยเลย
เกี่ยวก็บ่ได้เอามาเนาะ
เอาเกี่ยวเอายาใส่ตั้งยาติมันเดี๋ยวมันสิลอย นั่นเห็นบ่ ยกก็ยกบ่ได้ ถ้าใส่เราคือใส่เลย
เอาหญ้านะยัดยัดยัดปุ๊ปุ๊ปุ๊ไปแล้วเพียง อืมนั่นน่ะ ยัดยัดลงไปเลย
เนี่ยเอา พอ
เอาครับพี่น้องหลังที่สี่แล้วนะครับ เหลือหกหลังโอ้ใส่แป๊บเดียวนี่ ไปครับพี่น้องมานี่ ไอ้รุ่นกันยังมือเศร้าละหมานบ่หมาน
ใต้นั่นอีกสอง
นี่อีกสอง นั่นอีกสองก็ที่เหลือสี่
เดี๋ยวที่ไปหันหนึ่ง
ไปหันหนึ่ง
เออแล้วก็ไปพุ่นสาม
ไปคุณสามเนาะตรงทางเขามาคุณเนาะ
เนี่ยอ่านเขียนไม่ได้ มันกินดีๆเนี่ยมันไม่กินไม่อยู่เนี่ย มันมักดินเล็ดแต่คนแท้
<laughs>
มักดินเล็ดไม่อยู่เนี่ย
มองนี้ครับพี่น้องดึงเบ็ดเราบ่อยู่นี่
เดี๋ยวเจอจู้ เจอหนูเพราะว่าเดี๋ยวเจอหนู <laughs> เดี๋ยวเจอหนู เดี๋ยวเอาหญ้าขึ้นมาสิอุดก่อน
ครับ
นี่แหละลาวขึ้นเลยเด้
อืม
นี่แหละมันกินบ่อยู่กินเบ็ดบ่อยู่เดี๋ยวเจอจู้หนู <laughs> เดี๋ยวจะมาฟังกัน
โอเคครับพี่น้องเหลืออยู่ประมาณหกหลังนะครับเดี๋ยวจะใส่ไปเดี๋ยวมันยาวพด
อ่า
เดี๋ยวใส่ ใส่เป็นเบอร์ให้เบิดสิบหลังพุ่นละเดี๋ยวรุ่นกันมื้อเช้านะครับพี่น้องยามมื้อคืนบ่ได้มาเบิ่งนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่มือเสาทีเดียว
ครับเดี๋ยวเบิ่งมื้อเช้าทีเดี๋ยวเบิ่งมื้อเช้าก็สิสวยๆเนี่ยเวลาปลาไหลคันมันเข้ามันก็บ่ตายดอก
สามมือก็บ่ตายวะ
โอเคครับพี่น้อง พอกันยามมื้อเช้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้อง มายามอีจูครับ ใส่อีจูไว้เมื่อวานนะครับบ่เคยใส่จักเทียดอก บ่ใส่อยู่ไดอะใส่แต่โดนๆพุ่นครับ นี่ครับมาเบิ่งกันหลังแรกครับ เกียวแมว อีหยังเข่า ปลาหยัง
นี่คือเตาหรอ
มันขี้เตา เอาหลังแรกฟ้าวนะครับพี่น้อง <laughs> ที่ออกรถนะครับเออ ล่างได้ไหมยอกได้ไหม ไปครับพี่น้อง
โอ้ย
มันเป็นหยัง
มันออกได้
ใส่
นั่น
โอ้ บ่ได้จักตัวดอกฉันเป็นสินะ
ง่ามันเนาะ ไม่มันอ่อน โอ้
เดี๋ยวเอาให้พี่น้องมึงดู
มันออกได้
เบิ่งงานเด้อครับพี่น้องเบิ่ง
ออกได้
โอ้ ว่าถือกน้ำหรือเปื่อยออกที่ไหม นี่ไหม
มันออกได้
โอ้ยปลาไหลดิสิมาอยู่ตายบ่ได้จักตัวดอกนี่แม่
หาแง่ออกเนาะ
เออ ออกงางางามันบานออกเบิด
ต้องหาง่าเขาอีก
เอาแล้วคมมันคือเป็นจังซั่นนะ
มันหาแง่ออกเลย
บ่
ง่ามันอ่อน
ผมบ่แม่นมันเปื่อยบ่
ง่ามันอ่อน
โอ้เอาครับพี่น้องหลังที่สองมึงมันสิเป็นคือหลังแรกบ่นะ ฮะ
นี่หกเขา หลังนี้บ่เป็นนั่น
หลังนี้บ่เป็นเออยอกแน่นะคมเอาบ่ได้นะครับ ฟ้าวฟ้าว หลังแรกหลังสอง
โอ้อาหารแย่ออกจนได้วะจนบาน
จนบานเบิด
อาหารแย่ออกได้เลย
เอาหลังที่สามแล้วก็ไปพุ่นมานี่ ใส่ไปสามมองครับ เฮ้ยไปสองมอง พุ่น ยังมีเดียวเห็นตะไกลเลย เอาเบิ่งดูนะคมเป็นยังไง มันมีจักหลัง บ่เข่าไหมพี่น้องเป็นยังไงมันมันหน่อยโพดบ่
หน่อย
อืม
มันเข้าไปมันมันเข้าไปแล้วมันจูง่ามันแย่ออกได้
อืม เอาครับพี่น้องมาอีกหมองหนึงแล้วนะครับนี่ มอง มองแรกสามหลังบ่ได้จักโตนะครับ งาบานหลังหนึง ห้อยมันหมุนออกครับ
โน่มีปะ
บ่มีบ่
อืม ไม่เป็นไร
เอาครับพี่น้อง บ่เข่านะครับ เอา
เขาไปล้างน้ำสะอาด
ครับ
มันยังล้างไม่ได้หรอก
บ่มี
ใส่เบ็ดก็ดึงดีแท้
เนาะ งาบานบ่
โอ้โอ้อันนี้
โอ้
โอ้บาน
นี่ครับพี่น้อง มันสิเข้าให้จักตัวบ่
ไม่ได้ใส่ใส่ ไม่ใส่
บ่ได้ใส่
ไปล้างน้ำสะอาด
บ่เข้า โอ้คือบ่เข้าวะทางพุ่นบ่มีบ่ เอาครับพี่น้องหกหลังเลยเหลือสี่หลังนะครับ อืม
บ่มีแบบ
อีหยังวะ
เขากินอะไรไม่ขาด คือต้องเฮ็ดรักกุ้ง คือหาหกเจ็ดและสาม
เจ็ดเหลือสาม เหลือสามอยู่ทางพุ่นระเบิดเลย นี่ไหม นี่ไหม นี่นี่แล้วก็พุ่นอีกสองหลัง นี่ไหมนั่นนะ นั่นนะ โอ้ ก็เป็นแนวนั้นวะ
ครับ
แคบผมว่า
แค่
เออ
ไม่ถอย
เอาครับ
ไปเล่าของเขา ยากเลย
เหลือสองหลังนะครับพี่น้องแปดหลังบ่ได้จักตัวนะครับ อืม
เขาคือ ขนาดเนี้ยคือผู้เดียวมันน้อยๆเยอะ น้อยเยอะ ตัดออก ไม่สักตัวนะ
บ่มีจักตัวเอาครับพี่น้อง อีจูสิบอันบ่ได้จักตัวนะครับ นคมเจ้าคิดว่าจังได
คิดว่ามันบ่เขามันหน่อย
นคมว่ามันน้อยนะครับคือจัง
มันหน่อยมันแคบ
คือจังคนใน ในช่อง YouTube บอกมานะครับว่ามันน้อย
มันน้อยมันแคบ มันเข้าไปได้น้อยเดี๋ยวมันก็ถอย ถ้าไม่เข้าไปจะหาเงี้ยได้มันเข้า
งาอ่าหลังนึงนะครับ
มันบ่คือบางร้านเนี่ยบางร้านเข้าไปยังขวางสูบ่ได้ยังขวางครับสูบ่ได้เด้ เข้าไปเดี๋ยวก็อยู่บ่ได้ครับสูบ่ได้ ไปที่แล้วไปตากที่บ้าน
เอา
ครับสูบ่ได้ไปตากถึงอย่างก็ใส่ถุง
เอาครับพี่น้อง บังลันโอ้แม่น อีจูสิบหลังบ่ได้จักตัวนะครับ
มีทางเดียวดัดแปลงง่าใส่กุ้งคุณตัว ดัดแปลงง่าใส่กุ้งมันแคบหน่อย
โอเคครับ รู้เรื่องแล้วล่ะ โอเคครับขอบคุณครับเอานะผม
ใส่ถุงเลย